เวลาขับรถจอดติดไฟแดงควรใส่เกียร์อะไรดี เคยสงสัยไหมครับสำหรับว่าเวลาจอดติดไฟแดงเนี่ยควรใส่เกียร์อะไรสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับเผื่อไม่แน่ใจว่าควรใส่เกียร์อะไร คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ ในการใช้งานรถเกียร์ออโต้นะครับเมื่อมีการจอดติดไฟแดงนั้นหลายๆท่านอาจสงสัยว่าเราควรใส่เกียร์อะไรดี ผมจะอธิบายให้อย่างนี้ครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เราใส่เกียร์ P เกียร์ P นั่นคือเกียร์จอดนะครับ ระบบเครื่องของกลไกของชุดเกียร์จะมีการล็อกไว้หมดแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันมีรถมาชนท้ายปุ๊บ เวลารถมีเคลื่อนที่หรือล้อเคลื่อนไป เฟืองที่เป็นชุดเกียร์อาจจะเกิดความเสียหายหนักได้นะครับ หรือถ้าเกิดเกียร์ต่อไปเกียร์ D และเหยียบเบรกนะครับ การติดระยะสั้นๆเพียงแค่หนึ่งหรือสองนาทีเนี่ย อันนี้อาจจะไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่มันติดนานเกินถึงห้านาทีสำหรับแยกไฟแดงที่มันติดนานๆนะครับ ชุดเกียร์จะมีการสะสมความร้อนเพราะว่าอยู่ในเกียร์การขับเคลื่อนที่ทำงานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดติดนานๆอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เกียร์ที่เหมาะสมที่สุดนั้นคือเกียร์ N ครับ เกียร์ว่างเนี่ยครับเป็นเกียร์ที่เหมาะสมสำหรับการจอดใส่เวลาติดไฟแดง และเราควรดึงเบรกมือด้วยนะครับเผื่อจังหวะที่มันโดนหรือมือไปโดนขยับไปที่เกียร์อื่นนั้นสุดท้ายแล้วมือใหม่ทุกท่านครับเราควรใส่เกียร์ N และดึงเบรกมือในกรณีที่ติดไฟแดง